สวัสดีครับวันนี้เรามาทำ reaction เพลงของ Nobuna featuring กับ น้องป๊อปนะครับ Pop Fever กับเพลง Hurricane นะซึ่ง เดี๋ยวขอแนะนำก่อนว่า Nobuna เนี่ย Nobuna นี่เป็นวง เมทัล คือเมื่อก่อนสมัยก่อนตอนที่ยังเริ่มใหม่ๆ ก็เป็น metalcore ที่เจ๋งอะ่ะผมว่าใช้ว่ามีเป็นกลุ่มเด็กที่มีฝีมือ แล้วก็มีความสามารถมากๆ ซึ่งก็ ผ่านมาหลายเพลงแล้วก็เริ่มได้รับความนิยมซิงเกิลที่เขาทำออกมาก็ คนก็นิยมแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ใน ค่ายไมโครเวฟในเครือของ BC t e l o ด้วยซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีครับ เพราะว่าเราเจอกับโนบุนะมาตั้งแต่ตอนสมัยยังว่าทำกันเอง หางานเล่นเองเจอกันตามงานบ่อยๆ แล้วก็เราเป็น เหมือนคนรู้จักกันนะฮะแน่นอนว่าตอนนี้ ถึงแม้สมาชิกจะเปลี่ยนแปลงอะไรไงปุ๊บแต่โนมูนะก็ยังเป็นวงที่ คงคอนเซปต์ในเรื่องของแบบ ความหนักแน่นบวกกับฝีมือ แล้วก็ ผมเชื่อว่าเขามีลายเซ็นในการนำเสนอออกมานะค่อนข้างที่จะดี ซึ่งเพลงนี้จากที่แบบ คำโปรยๆของ หลายๆคนก็น่าสนใจแล้วก็ มาได้น้อง Pop Fever มาร่วมร้องด้วยซึ่ง มัน คนละขั้วหรือเปล่าใช่ไหม น้องป๊อป กับโนนะ ยังไงไม่รู้มา ตื่นเต้นแล้วเนี่ยแบบนี่ยังไม่ดูอะไรนะดูดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาจ้า3 2 1เนี่ย BC Hello Music กับไมโครเวฟ เพลงนี้แบบ ถ้าเป็นอาฟุยคิมนี่โอ้ยถือหัวใจ จีจีอย่างนี้ถึงอาคิมเลยอะ ถือหัวใจเอาไม่ใช่มิวสิกเซอร์ คือโนบุนะมีนักนำสองคนนะฮะต้องบอกไว้ก่อน เอ้ยแต่จะใช้เสียงดีชอบจังเลย ชอบเสียงสูงๆ
Was everything I gave or just cried in vain? I still remember when we
ว้าว เตอร์ อินเตอร์
Can I go back in time to hold you again, to feel your touch again,
ว้าวป๊อปมาแล้ ว น่ารัก อือหือ
all the same.
Look at me in the eyes, give me a reason why you never say goodbye.
Just look me in the eyes, so baby, can you tell me why?
I still remember when we kissed in the rain. Your lips erase the pain away like no one. The day you went away, my heart was desperate, broken down to pieces. Can you stop?
นิ่งๆเลยก็ดู MV ไปด้วยลุ้นไปด้วย MV ชวนลุ้นดีนะ อืมกล่อง มา
Heal me, heal me.
I wanna see you again.
I bring me back to life. Heal me, heal me.
I wanna see you again.
I bring me back to life.
I'm running out of tears, wishing that you were here. I feel it in my bones, right here I'm all alone.
We chase in the rain. Your lips erase the pain away like no. The day you went away, my heart was desperate, broken down to pieces. Can you stop?
I still remember when we kissed in the rain. Your lips erased the pain away like no one. The day you went away, my heart was desperate, broken down to pieces. Can you stop? There's a hurricane.
อืม อ๋อ ว้าว อย่างแรกที่ต้องชม วงนี้เลยนะฮะ เมโลดี้ดีมาก เพราะทำนอง ดีมากเลย คือมีความเป็น สากลในตัวของวง ในตัวของเพลงด้วยอะ แล้วก็ part ดนตรีดีมาก ชอบอะในการสัดส่วนในการเล่น การตีกลองของจิว การเล่นกีตาร์ การร้องการแบ่ง part ของทั้งสองคนที่ร้องนะ คนนึงก็จะเสียงต่ำเม็ดวาดคนนึงก็จะเป็นเสียงสูงเหมือน emo แต่ก็ไม่ได้ดูแบบ รุนแรงโหดร้ายมันเป็นแบบอะไรที่มันเข้ากับดนตรีที่เขาเตรียมกันมาอยู่แล้วคำร้องทำนองแบบ คำร้องนี่คือ ต้องกลับไปดูอีกรอบนึง แล้วก็อ่านคำ เนื้อเพลงอ่านเนื้อเพลง เอ้ย แล้วก็ จะบอกว่ามันอินนะ มันอินในการที่แบบว่า ในการเรียกว่าอะไรคน ที่ อยู่ดีก็หายไปที่ทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็หายไปอย่างเงี้ย แล้ว มันเกิดความสับสนในใจปั่นป่วนมาเป็นเฮอริเคนอ่ะเออว่ะ คนที่ มีประสบการณ์นี้จะรู้สึกอิน มากๆร้องทำได้ดีชอบเลยแหละ ส่วนของเจ้าป๊อปนะฮะ ร้องดีมาก ต้องบอกงี้ว่าร้องดีมากๆ คือเราเห็นป๊อปในการร้องเพลงแบบ ธรรมดาปกติใช่ไหมแต่เพลงนี้คือป๊อปถึงแม้ป๊อปจะ เสียงไม่หนา แต่ ก็ฟังแล้วดูดี เสียงไม่หนาในที่นี้หมายถึงว่าแบบไม่ใช่แบบว่าเป็นคนที่เสียงค่อนข้างที่จะเป็น range เหมือนแบบ คนร้องร็อกร้องไม่ทัน อะไรอย่างนี้แต่ว่า ป๊อปมีเสียงที่ใสเอกลักษณ์ แล้วก็ความชัดเจนในการร้องเพลงภาษาอังกฤษ ถือว่าแบบ ถ้า Nobuna ไม่เอาป๊อป มาร้อง เป็นใครได้บ้างนะ แต่ มันอย่างนี้ไง มันคือความที่แบบ ความพอดีของในตัวของวงเอง และตัวของน้องป๊อปเอง ซึ่งมาร้องเพลงนี้มันทำให้ มีความน่าสนใจ อย่างแรกคือ เฮ้ย ป๊อปทำได้เปล่าวะ ป๊อปจะออกมาเป็นไง คือแต่เราเห็นตอน ประกาศว่า เฮ้ย ป๊อปมาเป็นนักร้องรับเชิญ ร่วม featuring กับ วงมันก็ทำให้เราคิดถึงว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปในทิศทางไหนถูกไหมแต่ว่าพอออกมาเป็นอย่างนี้คือมันดีมากมันกลมกล่อมมันเข้ากันทั้งหมดทั้งมวลเลยทั้ง เนื้อร้องทำนอง แบบพัดร้อง sound design การร้องของแต่ละคน ค่อนข้างจะดี มากๆอันนี้เป็นผลดีกับวง Nobuna นะเพราะว่า คือ Nobuna ทำอย่างเงี้ยมันก็ทำดนตรีประมาณนี้คือมันก็ ไม่หนัก เกินไปเกินกว่าที่ถ้าแบบแฟนคลับของป๊อปที่ตามมาจาก FEVER หรือคนที่ไม่ได้ฟังเพลงหนักๆมา ก็ฟังได้คือมันยังอยู่ในระดับที่แบบเขาก็ฟังได้มันมีความไพเราะ เข้ามาแซมกับความหนักแน่น แต่ว่าเพลงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเสียตัวตนของวงคือไม่ได้เบาจนเสียตัวตนจนแบบว่าเฮ้ยฉันทำแบบ ลงมาป๊อปมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะคือเพลงนี้อยู่ในความเป็นร็อกค่อนข้างจะหนัก อยู่มีความผสมผสานในระหว่างตัวตนของ ตัวเองกับการที่ มีน้องป๊อปมา featuring แล้วทำให้เพลงมัน มีความสวยงามมากขึ้นเพลงนี้มันติดหูมากเมโลดี้ติดหู การร้องที่มีพลังของทั้งสองคนความ สดใสของตัวป๊อปเองแล้วก็อันนี้คือถ้าเผื่อไม่มี MV เพลงนี้ป๊อปก็ยังสดใสในด้วย ของเนื้อเสียงอยู่เหมือนเดิมแหละมันเป็นอะไรที่เราชอบ อย่างนี้นะมัน ดูกลมกล่อมดีแล้วก็ อยากเห็นป๊อปอย่างนี้อีก <laughs> จริงๆอยากเห็นป๊อปมาร้อง เพลงอะไรประมาณนี้อีกเห็นอยากได้ยินว่าป๊อปทำอย่างนี้แล้วมันแบบ เราชอบนะเรารู้สึกว่าป๊อปมันทำให้เพลงมัน ดู มีความแตกต่าง ถ้าหมายถึงว่ากับวงร็อกอะเนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างมีความเจ๋งในตัวของตัวป๊อปเองอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเอามา ผนวกกับ ดนตรีที่ ขัดกับ ที่ป๊อปเป็นอย่างเงี้ยก็ถือว่าต้องชื่นชมทางโปรดิวเซอร์และตัววงตัวป๊อปด้วย ในการทำให้เพลงนี้ออกมาแบบเฮ้ยติดหูนะทำนองมันติดหูมาก ก็เป็นเพลงที่น่าจะติดชาร์ตเป็นวงร็อก เมทัลอีกหนึ่งวงที่ เราเอาใจช่วยครับไม่ว่า เราจะเป็น คนฟังในแนวไหนก็แล้วแต่ฉะนั้น เจ๋งฮะเก่งแล้วก็เป็น มาตรฐานที่ก้าวข้ามมาตรฐานของ Nobuna ไปอีกหนึ่งขั้น หรือ จะบอกว่าเป็นการก้าวข้าม มาตรฐานของเจ้าป๊อปไปอีกหนึ่งขั้นด้วยเหมือนกัน ทุกคนเหมือนแบบ up skill ขึ้นมาซึ่งชอบมากๆชอบนะแต่ถ้าจะเป็นคะแนนเรตติ้ง เต็ม5ให้สัก 4.5 2 3 คะแนนคือตัวดนตรี และวง Nobuna 1 คะแนน มาจากตัวป๊อปที่ทำได้ดี แล้วก็อีก2 คะแนนเนี้ยไอ้ 4.3 แล้วกัน MV ออกมาทำออกมาได้น่าสนใจ รู้สึกว่าต้องไปดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่านี่คือพยายามจับ เรื่องของเพลง เป็นส่วนใหญ่ยังไม่ดู MV ละเอียด แต่ก็พอดู คร่าวๆอะไรอย่างนี้ MV ถ่ายสวย แสงดี ตอนจบก็น่าจะเคลียร์แหละ 4.3 ครับ 4.3 เต็ม 5 ก็ บอกว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ทำเพลงออกมาได้ น่าสนใจแล้วก็ featuring กับ น้องป๊อปซึ่งหลายๆคนก็ให้ความสนใจและให้ความ เรียกว่า อยากจะรู้ว่าป๊อปปี้จะทำได้ถึงขั้นไหนใช่ไหมมันก็เป็นสิ่งที่ ทำได้ เกินมาตรฐาน และเราหวังว่าป๊อปน่าจะต้องมีอะไร ใหม่ๆอย่างนี้อย่างเงี้ยอีกเยอะๆเพราะว่า ป๊อปเป็นคนที่เก่งแล้วก็ น่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำออกมาได้ดีคือเหมือนเราอยากให้ไอดอลหลายๆคนทำในสิ่งที่เขาแบบ มีโอกาสได้ทำก็ได้ทำแล้วอาจจะทำออกมา ดีจนทุกคนต้องแบบเฮ้ย ทำเถอะ <laughs> อยากเห็นอีกเยอะ จบการ reaction เพลงนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวเพลงต่อไป ถ้ามี ซิงเกิลใหม่ของใครสักคนก็อาจจะมาเจอกันอีกทีนะจ๊ะนี่ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามบ๊ายบายจ้า
Your lips erase the pain away like no one. The day you went away, my heart was desperate, broken down to pieces. Can you stop? There's hurricane.